นี่มันยังผ่านไปเพียงแค่ไม่ถึง2 ปี เป็นการกระทำที่ไม่น่ารักเลย มันน่าเกลียดขนาดจะต้องให้หลุดพ้นจากคำว่าแกรนเชียวเหรอ ต้องร้องห่มร้องไห้ไม่อยากให้ใครพูดว่ามีชื่อว่าแกรนเลยเหรอ แล้วกรุณาเรียกคำว่าแกรนเนี่ยแกรนเป็นสถาบัน ไม่ใช่เพื่อนเล่น ใช้สรรพนามแทนแกรนว่าเขา ลองไปฟังดู จะพูดสักคำหนึ่งไหมว่าแกรนนู่นนี่ก็ไม่ใช่ว่าแต่ว่าเขาก็เคยให้โอกาสคือเขาคืออะไรอ่ะ ทำไมแบบเรียกคนได้จิกหัวขนาดเนี้ย จิก จำไว้นะว่าเกิดมาจากแกรน ความสามารถอย่างอื่นไม่เห็นจะมีอะไร เพราะฉะนั้นคนจะไม่จำเป็นเรื่องอื่นหรอกนอกจากแกรน จำเอาไว้ แก้มเดอะสตาร์ ถูกไหม อ่ะใครอีกเดอะสตาร์กินความมั่นมาจากไหน รอให้เป็นยาย่าก่อนแล้วค่อยมาพูดแบบนี้ก็ได้ ทำอะไร ไม่เห็นจะทำอะไร ก็ในเมื่อมันทำได้แค่นี้เขาก็ต้องให้ชื่อว่า แกรน